สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามนะครับแล้วก็คนที่เข้ามา เห็นคลิปดูคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึง ลิ้นนะครับลิ้น ในรถหัวฉีดนะครับรถหัวฉีด ในลิ้นมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ตัวนี้เป็น ลิ้น คลิกร้อยสิบไอนะครับ ซึ่งก็จะ คล้ายๆกันหมด คล้ายๆกันหมดจะมีจุดปลีกย่อยแตกต่างกัน นิดหน่อยถ้าแบ่งเป็น จุดใหญ่ๆ ก็จะได้ สองสามอย่าง เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเรียนรู้จากหน้างานเลย ตัวนี้ก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ตัวนี้สกรูปรับรอบเดินเบา ปรับรอบเดินเบาจะไม่เหมือนคาบูนะครับ รถคาบูเนี่ยเราหมุนเข้าเนี่ยมันจะไปดันลูกชักขึ้น มันจะไปดันลูกชักขึ้น ทำให้ อากาศเข้าได้เยอะ ทำให้เครื่องเร่งขึ้น แต่สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับรถหัวฉีดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพานหรือรถออโต้นะครับ จะสวนทางนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ความสะอาดนะครับผมถ่ายคลิปก่อน ให้ดูว่ามันสกปรก มันจะไม่เหมือนกันในรถหัวฉีดเนี่ย ถ้าหมุนเข้า รอบเครื่องมันจะลดลงนะครับแต่ถ้าเราคลายออก คลายออกรอบเครื่องมันจะสูงขึ้นนะครับ คือปิดเข้าเนี่ย ช่องทางอากาศตัวเนี้ย มันจะน้อยนะครับ ช่องทางอากาศมันจะน้อย แต่ถ้าเราเปิดออกปั๊บ เท่ากับเราไปเปิดช่องทางให้อากาศมัน เข้าได้มากขึ้น เมื่ออากาศเข้าได้มากขึ้นรอบเครื่องมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันประกอบอยู่ตรงไหนประกอบอยู่นี่นะครับประกอบอยู่นี่มันก็เหมือนเป็นประตูเปิดปิด อากาศนั่นแหละ นะครับ ถ้าเราปิดเข้าไป อากาศผ่านน้อยๆก็รอบน้อย ถ้าเราคลายออกก็เท่ากับเรายกขึ้นมาอากาศผ่านได้เยอะก็เท่ากับเร่งขึ้นมานะครับ ทีนี้ช่องทางเข้ามันอยู่ตรงไหน ช่องทางเข้านี้นะครับตรงนี้นะครับ ทางเข้าตรงนี้ ช่องทางเข้าตรงนี้แล้วก็จะมาผ่าน มาผ่านรูเล็กๆนี่นะครับรูเล็กๆนี่ ทีนี้เมื่อมันตันมันสกปรกผ่านการใช้งานมามีคราบน้ำมันมีคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ย เราต้องมาแหย่นะครับแหย่ทำความสะอาด ล้างนะครับเนี่ย เศษสิ่งสกปรกเนี่ย เราต้องมาล้างมัน อันนี้ผมยังไม่ล้างนะอันนี้ผมมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนว่า หน้างานจริงๆรถมาจริงๆมันมีเห็นไหม มีเศษสิ่งสกปรกติดอยู่ ตัวนี้เป็นตัวควบคุม อากาศ ก็หมุนด้วยมือนะครับหมุนด้วยมือ เป็นหัวแฉก หมุนด้วยมือ ทีนี้อากาศเข้าจากช่องทางที่ผมชี้ให้ดูนะครับแล้วก็มาผ่านสกรูตัวนี้ พอมาผ่านปั๊บ มันก็จะมีช่องทางทะลุ ทะลุมาอยู่หน้าลิ้นนะครับ หน้าใบลิ้นอันนี้ด้านหลังนะครับทีนี้มันจะทะลุมาอยู่ด้านหน้า ทะลุมาอยู่ด้านหน้า ซึ่งตัวนี้เมื่อเครื่องได้ ติดไปสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ รอบเดินเบามันจะคุมด้วยตัวนี้นะครับ รอบเดินเบาจะคุมด้วยตัวนี้ เราก็มาตั้ง หาให้มันได้ตามสเปคที่กำหนดนะครับ ถ้าเป็นรถเกียร์ก็ หนึ่งพันสามร้อย รอบบวกลบ บวกลบร้อยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นรถสายพานก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวกลบร้อยนะครับอยู่คร่าวๆประมาณนี้ นั่นคือติดเครื่องไปสักแป๊บหนึ่งแล้ว เรามาปรับตัวนี้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่ง อันนี้แล้วแต่ ผู้ผลิตเขาจะเรียกนะครับ จะเป็น วาล์วควบคุมอากาศ รอบเดินเบา จะเป็น อะไรบางคนก็เรียก step motor อะไรก็ คือแต่ละยี่ห้อเขาก็จะกำหนดชื่อเรียกมาต่างกันนะครับแต่เอานี้ผมอธิบายการทำงานคร่าวๆของมัน ทำงานคร่าวๆของมัน สปริงตัวนี้นะครับมีใส่ผิดกันมาเยอะนะครับใส่ผิดมาเยอะ ให้เอาฐานใหญ่ไว้ขวานะครับฐานใหญ่ไว้ขวานะครับ ดูลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ ซึ่งเวลาประกอบเข้าไปเนี่ย แกนตัวเนี้ยก็จะเข้าไปในรูพอดีนะครับเข้าไปในรูพอดี ทีนี้บ่าตัวเนี้ยบ่าที่มันเป็นยางเนี่ย มันก็จะเข้าไปปิดตรงนี้ เข้าไปปิดตัวนี้ตัวนี้จะทำงานตอนไหนตัวนี้มันก็จะทำงานตอนเรา เปิดกุญแจแล้วก็สตาร์ทนั่นแหละ ถ้าสังเกตนะครับใน รถ สเต็ปนี้จะมีร้อยสิบมี มีหลายตัวอยู่แต่เป็นรถออโต้ โดยเฉพาะคลิกร้อยยี่สิบห้าก็จะเหมือนกัน เปิดกุญแจปุ๊บ สตาร์ทปั๊บเครื่องมันจะเร่งขึ้นมาก่อน นิดหนึ่ง มันเร่งเพราะว่า มันจะมาทำให้ตัวนี้ยุบตัวนะครับ คือกล่องจะสั่งให้ตัวนี้ยุบตัว ยุบตัวเปิด เปิดช่องนี้ เปิดอากาศช่องเนี้ย คืออากาศมันเข้ามาจากนี่นะครับ อากาศเข้ารูใหญ่ช่องบนนะครับเข้ารูใหญ่ช่องบน เข้ามาทะลุตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ทีนี้ มันจะยังเข้าไม่ได้ ถ้ายังไม่เปิดสวิตช์นะครับก็คือ สปริงมันจะดันให้ตัวนี้ปิดไว้ก่อน เนี่ยมันอยู่แบบนี้นะครับ อ่ามันจะปิดไว้อย่างนี้ แต่ทีนี้เวลาเราสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทปั๊บ เกิดสนามแม่เหล็กว่ามันจะดูดดูดปุ๊บ ให้อากาศไหลเข้าไป สองช่องทางเลย สองช่องทางเลยแต่ทีนี้ ช่องทางอากาศตรงเนี้ย มันเยอะกว่า มันเยอะกว่ามันใหญ่กว่านะครับเปรียบเทียบนะครับ นี่นะครับรูใหญ่นะครับส่วนไอตัวที่สกรูเดินเบาที่เราปรับมือ รูเล็กนะครับ ด้วยธรรมชาติของมันรูใหญ่มันจะผ่านง่าย ผ่านง่ายผ่านสะดวก มันก็จะผ่านรูใหญ่ไปก่อน ผ่านรูใหญ่ไปก่อนทีนี้เครื่องมันจะเร่งขึ้นมาตอนเราสตาร์ทใหม่ๆเนี่ยตอนเครื่องเย็นเนี่ย เครื่องจะเร่งขึ้นไปเลย บางครั้งเกือบถึง สองพัน รอบนะในรถออโต้ปุ๊บ เร่งขึ้นไป แล้วก็มันก็จะเบาเบาลง ก็คือ ตัวนี้มันก็จะปล่อย ปล่อยคือตัดการทำงานนั่นเองมันก็จะไปอุดรูไว้ นะอุดรูไว้อย่างนี้ พออุดรูไว้อย่างนี้ปั๊บ อากาศก็จะไหลผ่านแค่ช่องทางเดินเบาตัวนี้ตัวเดียว มันก็จะมากลับมาเป็นรอบปกติที่เราตั้งไว้คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เวลาเราสตาร์ทใหม่เครื่องเย็นตัวนี้ก็เปิดออกอีก ก็เร่งขึ้นมาแล้วก็ปิดกลับคืน ทีนี้ในกรณี ที่มักจะเจอปัญหาคือเราประกอบผิดเราไปประกอบอย่างเงี้ยมันยัดเข้าไปเนี่ย ประกอบผิดทาง อากาศมันก็รั่วเข้าได้ตลอด ก็ทำให้เบาไม่ลง เบาไม่ลงรอบเครื่องสูงนะครับ คือเราเองนี่แหละครับ ถอดและประกอบผิดนะครับ ประกอบผิดบ้างแล้วก็บ่าตัวนี้มันชำรุดบ้าง บ่ายางตัวนี้มันชำรุด ชำรุดเองประกอบผิด หรือแม้แต่มันเกิดความสกปรก สกปรกมันติดขัด ติดขัด มันติดขัดมันขยับเข้าขยับออกเนี่ยไม่อิสระ หรือแม้แต่ตัวนี้เสียเอง แต่ถ้าตัวนี้เสียตัวนี้เสียปลั๊กหลวม สายขาด ตัวนี้เสียมันก็จะโชว์รหัสนะครับมันจะโชว์รหัสอยู่ แต่ถ้ามันไม่โชว์รหัสแต่ทำไมมัน รอบเดินเบามันถึงสวิงมันถึงเร่งเร่งเบาเบามันถึง รอบเครื่องค้างรอบเครื่องสูง ผิดปกตินะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ว่า มันมีติดขัดไหมมี การประกอบผิดไหมยิ่งรถที่ผ่านการทำเครื่องมาแล้วนะครับตัวดีนะครับ โอกาสประกอบผิดมาเยอะนะครับ ให้รื้อตัวนี้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าสังเกตการทำงานว่าเวลาเราเปิดสวิตช์สตาร์ทเนี่ยมันดูดดูดหรือเปล่า ดูดหรือไม่นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งถ้าตรงนี้ผ่านไฟไม่โชว์ตัวนี้ประกอบถูกทำงานดีปกติ ตัวนี้ ปิดสุดแล้ว แต่เครื่องมันยังเร่งอยู่อ้าวมันเร่งได้ไง มันเร่งได้เพราะว่ามันยังมีอากาศรั่วไหลนะครับอากาศรั่วไหลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda หรือ Yamaha นะครับถ้าเป็นอากาศรั่วไม่ว่าจะเป็นรั่ว โดยการประกอบตัวนี้ผิด หรือขันไม่ดีนะครับทำให้เกิด แผ่นฉนวนกันความร้อนตัวนี้มันร้าว นะครับ หรือ โอลิงตัวนี้ชำรุด มีอากาศรั่วเข้าด้านใดด้านหนึ่งได้มันจะเร่งทันทีนะครับมันจะเร่งทันที ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งจะเจอได้บ่อยนะครับ คือตัวลิ้นเองนะครับ ลิ้นมันรั่วนะครับ ลิ้นก็คือตัวใบกลมๆนะครับเรียกว่าใบมันนะ ที่เราเปิดปิดเร่ง ถ้าปกตินะครับ ปกติคือเบาสุดเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเนี่ย เราเอาไปส่องแดด มันจะไม่มีแสงลอดผ่านนะครับจะไม่มีแสงลอดผ่านถ้าเราเอาน้ำมันเท น้ำมันก็จะขังอยู่ไม่รั่วนะครับนี่นะครับแบบ ปกติที่ยังใช้งานได้จะต้องไม่รั่วไม่มีแสงลอดผ่านนะครับแต่ถ้ารถของ เพื่อนช่างลูกค้าที่เอามาซ่อมเนี่ย มีปัญหานี้นะครับถ้าเช็คแล้ว โอลิงปกติท่อยางไม่หลุดไม่แตก ตัวนี้ยังดีอยู่ ตัวนี้ปกติดีตัวนี้ บิดเข้าสุดแล้ว มันยังเร่งอยู่สายคันเร่งไม่ค้าง ก็ให้มาดูตัวนี้นะครับให้มาดูตัวนี้ว่า รอย mark นี่มันยังอยู่ไหมรอย mark ยังอยู่ไหมมีใครไปปรับ ตัวนี้เพื่อให้ใบมันเปิดแบบนี้หรือเปล่านะครับให้ไปเช็คตรงจุดนี้แต่ถ้าใครมีด็อกเตอร์ให้เสียบดูนะครับดู เปอร์เซ็นต์ ที พี มันนะครับว่ามันเป็นศูนย์ไหม ถ้ามันบวกหนึ่งบวก หนึ่งจุดห้า บวกสองมาหรือมีการไปปรับตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้ ลิ้นเนี่ย มันเปิดนิดนึงเปิดนิดนึงเมื่อมีอากาศเข้ามันก็จะเร่งนะครับมันจะออกอาการตอนเครื่องร้อนนะ รอบมันจะสูงเบอร์เลย สูงมากๆนะครับขึ้นไปบางคันขึ้นไปถึง สองพัน นะครับ สองพันหนึ่ง สองพันสอง นะครับในกรณีรั่วเยอะๆนะครับ ให้เช็คง่ายๆถ้ารอบด้านที่ผมพูดไปแล้วมันไม่รั่วคุณไปส่องแดดดูเลยไม่ก็เอาน้ำหยอดดู ถ้ามันรั่วมีช่องว่างนะครับ ก็คือเป็นที่ตัวใบลิ้นนี่แหละรั่วนะครับ ก็ เปลี่ยน เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนยกชุดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนยกชุดเรือนนี้ ต่อมา พูดอะไรไปแล้วอ่ะ สกรูตัวนี้ มีตัวนี้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็พูดสาเหตุของ รอบเครื่องสูงผิดปกติไปแล้ว ต่อมา ไหนนี่ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เรียก จี พี เอส นะครับแต่ก็หลายๆท่านก็จะเรียกเหมารวมเรียกแมปเหมากันไปหมดว่าแมป จริงๆแล้วมันเรียก จี พี เอส นะครับ จี พี เอส มันก็ทำหน้าที่ มันจะมี เนี่ยเวลาเราเร่งต่อสายคันเร่งเนี่ยตัวนี้เร่งใช่ไหม มันจะมีแกนโผล่ออกมาเพื่อไปขับ กลไกด้านในนะครับ หน้าสัมผัสด้านในมัน ก็เพื่อจับ จับองศาคันเร่งนั่นเองจับว่าเรา เร่งมากเร่งน้อยเร่งสุดเร่งไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว มันก็จะส่งสัญญาณเนี่ยกลับไปหากล่องนะครับ ไปบอกกล่องว่าตอนนี้ผู้ขับขี่ผู้ใช้รถเนี่ย เร่งมากเร่งน้อยขนาดไหนแล้วก็เอาค่าตัวนี้นะครับไปประมวลผลในการ สั่งจ่ายน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปประมวลผลในการสั่งจ่ายน้ำมันทีนี้ในกรณีมันเสีย ในกรณีมันเสียนะครับ ในกรณีมันเสียมันก็จะมี บางช่วงของคันเร่ง ที่มันไม่สามารถจะ ส่งข้อมูลไปหากล่องได้ บางช่วงของคันเร่งนะครับ อาจจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่คันนะครับ คือโดยปกติ ให้คิดเป็นตัวเลขกลมๆอย่างเช่นว่า ศูนย์ถึงร้อยนะครับศูนย์ถึงร้อย ศูนย์คือยังไม่เร่งร้อยคือเร่งคันเร่งสุดเลย ทีนี้มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่มัน เร่งไปแล้ว มันไม่ได้รับสัญญาณหรือมันไม่ส่งสัญญาณไปกล่องก็เข้าใจว่าเราไปเบาคันเร่งไปผ่อนคันเร่ง กล่องก็จะตัดการจ่ายน้ำมันนะครับที่จะทำให้วูบ ทำให้หัวทิ่มแต่ถ้าเราบิดเลยไปเลยเอาบิดได้หรือเราผ่อนคันเร่งมาให้พ้นช่วงนั้น รถก็กลับมาวิ่งได้ปกตินะครับ นะครับตัวนี้เสียก็จะเป็นทรงนั้นนะครับ เป็นทรงนั้นทีนี้ถ้าคนที่มีด็อกเตอร์ก็จะตรวจสอบง่ายหน่อย คนที่มีด็อกเตอร์ตรวจสอบได้ง่ายหน่อยเราก็จะไปดูในหัวข้อของ ที พี ที พี เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็บิดบิดคันเร่งไล่ดูว่ามันขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองไหม จนถึงร้อย อันนี้เปรียบเทียบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันขึ้นไปเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดพอมันถึงเจ็ดสิบแปดจะไปเจ็ดสิบเก้าแต่มันไม่ไปเจ็ดสิบเก้ามันลงมาเหลือยี่สิบอย่างเงี้ยนี่นะครับคืออาการเสียของมัน ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ พบบ่อยนะครับคืออาการไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับไฟไม่ออกหัวเทียน ตัวนี้ก็เกี่ยวอีกเหมือนกัน ตัวนี้เกี่ยวอีกเหมือนกัน คือถ้า ในกรณี รถคันเร่งค้างหรือมีเศษดินเศษฝุ่นไปติด สายคันเร่ง ทำให้เราเราเข้า เข้าเงื่อนไขของการเร่งเนี่ย ทีนี้เขาคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ คือถ้ารถเร่งอยู่เขาจะไม่ให้มันติดเครื่องได้ พอมันติดแล้วมันก็จะเหมือนรถคันเร่งค้างเบรกไม่อยู่หรือเกิดอันตรายถ้าบางคนตกใจก็ไปกันใหญ่เกิดอุบัติเหตุนะครับ เขาก็จะออกแบบมาว่าถ้ามีการ เร่งอยู่หรือใส่คันเร่งค้างหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไม่เป็นศูนย์นะ คือที่มันเกินไปอ่ะ แต่จริงๆมันจริงๆมันเร่งได้นะมันผมจำไม่ได้ว่ามันเร่งได้อยู่อยู่ถึงกี่องศา มันจะเร่งได้นิดนึงแต่ถ้าเร่งมากกว่านั้นน่ะ มันจะตัดไฟทันทีตัดไฟที่ไปจ่ายหัวเทียนรถจะไม่ติดนะครับคือเป็นการ safety นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับอย่าอย่าอย่าลืมเช็ค แค่ลิ้นอันเดียว ลิ้นเร่งตัวเดียวมีอุปกรณ์ส่วนควบหลายตัวแล้วก็ ทำหน้าที่อะไรแบบไหนยังไงนะครับ ก็อธิบายคร่าวๆไปแล้ว ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เห็นคลิปที่ไหนก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ถ้าเจอเคส อะไรดีๆหรือเทคนิคตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ถ้ามีเวลานะผมก็จะถ่ายลงไว้ให้ กดติดตามได้นะครับกดติดตามได้เลย ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ